สบายดีเด้อทุกคนสบายดี Welcome to K nine P Channel สบายดีตอนแลงเนาะทุกคน จาก <coughs> นครหลวงเวียงจันทน์เนาะโอ้ไอเว้ย <coughs> พอดีมีคลิปเก่าเนาะที่ว่าไปสีหอมกับสาวอุดมไซเนาะแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาว่า ไปหาสาวอาหงเนี่ยเอาสาวอาหงเข้าคลิปเนี่ยเนาะเพราะว่าคลิปล่าสุดตั้งแต่ปีกายเนาะทุกคน แล้วมื้อนี้ก็ก็เลยเทสจัดให้ตามคำขอเด้
เอาไอ้ดีเอากายไปเห็นเขา
เอ้ามืดว่ะ
แม่น
อ้อบ่เห็นโดนคือว่างามขึ้นวะ
เอาคนเฮามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแหล้วเนาะ
ก็เปลี่ยนเห็นล่าสุดตั้งแต่อยู่สีหอมแล้วทุกคน
ปีหนึ่งเดือนห้าว่ะ
น่าจะก่อนไปเมกา
เออ
แม่นบ่
แม่นก่อนไปอเมริกา
ที่พากันไปสีหอม แล้วก็ไปสตู
อืม
แม่นบ่แล้วกลับมาแล้วก็แปลงร่างเลยเด้เด้เตรียมตัว
ตกใจเขาเขาไม่เห็นมันมีลายจักเถื่อ
เอ้า
เอาว่าก็เคยเห็นเนี่ยวะ
<laughs> คนเนาะ
มีละเต็มเลย
มักมักเข้าใจที่คนมันมักเด้
ออกเวียงแล้วก็แบบพลิกเลยเนาะ
อ้าวกับฟรีสไตล์เขาอยากเห็นหยังก็เฮ็ดก็เบิ่งสีผมนี่เด้ยังสิไปยังสิไปเปลี่ยนอยู่ยังสิไปเปลี่ยนอยู่
เออ สีสีชมพู <coughs> มาละหลังจากที่ไม่เห็นกันปีหนึ่ง
เอ้ากับเพิ่นเพิ่นบ่อยากเข้าคลิปนำเด้เฮ็ดจั่งใด
เอาก็ตอนตอนนั้นเขาก็บอกว่าเออขอเวลาแต่เดี๋ยวนี้เออพร้อมแล้วอยากเป็นหมู่ตอนนี้เป็นหมู่ใดละก็เลยโอเค
แหน่แหน่ตอนนี้ก็เป็นหมู่ก็ก็ถ่ายคลิปนำ
เออก็ได้แล้วก็ยังมาขอเวลาก็ปีนึงเออก็
แหน่ ก็พอดีปีหนึ่งก็ปีกว่า
ก็ปีหนึ่งโอเค
แม่นบ่ตอนนี้มันมันท้ายเดือนเจ็ดเลยเด้ก็ปีหนึ่งก็เลย
อืม
เห็นคนคอมเมนต์มาเนี่ยแหละก็อยากถ่ายคลิปแต่โดนเนาะย้านก็บ่บ่จักสิทักไปเด้ทักไปก็ย้านยังบ่พร้อมสิถ่ายอะนะ
เออก็ไปใช้ชีวิตของไผ่ของมันเนาะก็ปีหนึ่งก็เออก็ใช้ชีวิตของไผ่ของมันก็เออปัดเห็นเพิ่นทักมาค่ะว่าเออก็ก็บ่ได้อีหยังละได้ก็เลยว่าโอเคไทยก็ไทย
ก็ก็ถ่ายก็
บ่เจอกันดน โอเคได้
ก็เป็น หมู่กันเป็นหยังเด้
กะหันละกะตามตามสัญญาเขาเฮ็ดกายเขาอีกละ
กายหยัง
ขายมันไม่เห็นหน้าเขาอยู่ในนี้
โอ้ <laughs> อ้าวอันนี้มาหับอาหงเนาะทุกคนบ่เห็นกันปีหนึ่งพุ่นแหละกบบ่เห็นเลยได้เพราะเขาก็ไปไปเที่ยวไปหยัง
อืม แม่นอยู่เวียงอยู่เวียงนำกันแต่บ่เห็นกัน
บ่ได้สู้ เขาบ่ได้สู้อยู่เวียง
อ๋อ
บ่ได้สู้อยู่บ้านเลยมีแต่ไป
บ่บังเอิญเจอกันอีกเลยแบบว่าเออไปลิ้นแล้วบังเอิญเจอกันกับบ่มี
ฮ้านเบียร์บ่ได้ไปเด้
บ่เจอกันเลย
หาก็มาไปฝั่งนี้ซื่อๆแล้วก็เซาไปก็บ่เห็นโดนงามขึ้นเนาะ
ขอบใจ
เพราะว่าต้องย้องเด้ทุกคนว่าจะไปเลี้ยงซีดาดเด้
เอาไผเลี้ยงเพิ่นเพิ่นต้องเลี้ยงเขาบ่แม่นให้เขาเลี้ยงเพิ่นได้เขาบ่เลี้ยงคันสิให้เขาเลี้ยงเขาสิลงหลุด
เอา คนเขาย่องมางามแทนที่ก็ต้องแบบดีใจแล้วก็
ดีใจเขาก็นบขอบใจเพิ่นก็เลี้ยงเขา
เพิ่นก็บ่ย่องเขาว่าเท่ขึ้นซะ
โอ้ <laughs> ขอโทษเขาว่าแล้วเดียวเขามีลายเต็มตู้
เอาลายเต็มตัวซื่อๆบ่ได้ว่าเท่บ่ได้ว่า
โอ้ขอโทษขอโทษเขาเท่เลยคนบาย
เอาโอเคไปไปเลี้ยงไปเลี้ยงนี่ต้องการคำนี้แหละผู้ใดว่าเท่นี่ <laughs> ก็ไปเลี้ยงเลย
โอเค
ยังแหมคออยู่เนาะทุกคนไอ้ไปไปกินก่อนเราสิไปกินห้านได้
ไปกินหานซินดาดปลาเผาเว้าได้ว่าเขาจะเอาสปอนเซอร์อ่ะ
บ่
มันก็ยากเว้า
ก็เว้าก็สิเป็นหยังห้านแซ่บเด้เราก็บอกต่อไปไปเจอกันอยู่ห้านนะทุกคน
โดย
ไปเดี๋ยวขับรถก่อนมอดไฟฝนตกเนาะมื้อนี้มันไปใส่บ่มื้อนี้
เขาไปเวียกมาเราก็บ่ได้ไปใส่
ตั้งใจทากินซีดานบ่นี่
เอา <laughs> เลิกเวียกว่าเขากับเพื่อนว่าเพื่อนว่าไปกินข้าวเขาก็เลยท้า
อืมโอเคไปเอ้าไปกินข้าวก็ไปกินข้าวตัวไปกินดาด
อืมข้าวกับดาดกันเดียวกันแต่บอกว่ากินข้าว
มันคนละอันมันดาดมันก็คือซีนดาดค่ะสิตีคันข้าวมันก็คือข้าว
เขาเทิร์นทางนี้แล้วเขาไปทาง
เออเนาะยูเทิร์นเอาไปเจอกันอยู่ห้านนะทุกคนลงไปเลยว่ะ
เอามันลงไปจังไหนจะนะเอออะ
เอ้าฮอดแล้วนะทุกคน
เขาหิวข้าวฮอตเขาก็จิลงเลยเนาะเพิ่นต้องกังขนมมาฮับเขาโอ้ย
เอาก็สิไปฮาบก็เมื่อกี้สิลงก่อน
โอเคอ่ะ
แหน่
เป็นแล้วเกีย
ละมอดรถให้ในเด้อนี่ยังกดมอดเอา
โคตรหมดเลยเป็นอย่างออกก็บ่โดนปานนั้นที่บอก
อืมโอเค
อืมมาฮับเขา
บ่ให้เจียไปดิ
บ่ทางลำบาก
นี่ให้คือว่าจะให้เจียไปแบบ ตอนอยู่สี่ห้องเนาะคันโฮมมีอันเดียว ดีแล้วมีคันโฮมติดรถโอเชียถ้าเจ้าอยู่ทางนี้อ๋อต้องให้ไขประตูให้เลยบ่นี่เอ้า
กระเจรถกับเอาลง
เอามาให้หน่อยดู
เอามาแล้ว
ไฟมันมอดเองซะวะ
ไปไหนหมดแล้วโอ้ยเขา
ไฟในรถนะ
มันหมดแล้ว
เอาจับจับ
เดี๋ยวมันก็หมดตัว
บอมันเป็น <laughs> ระบบอัตโนมือ
เขาเขาเขาลงรถเขาล็อกรถแล้วมัน
บล็อกเขาเฮ็ดแบบอันนั้นเด้มอดเองไป
กระเป๋า
ไป
เออเขาสุดท้ายเขาก็จับขนมเอง
จับกล้องอยู่เอ้าเอ้า
เขาอยู่ทางนี้
บ่ได้บ่ได้อาบน้ำอีกเด้เอ้าเหม็นปะ
เหม็นมันที่เหม็นเบาะรถซื่อๆเหม็น
คือว่าเหม็นอันนี้ยกขี้แห่ขึ้นก็บ่เหม็นว่ะ
บ่เหม็น ฝนตก ตกเบิดทิศเลย
ผู้ใดก็พากันจ่อยลงเนาะ บ่เห็นกันเลย
เพิ่นก็จ้อยซะบ่
เอ้ย เขาตุ้ยขึ้นแล้ว ท่านี่เนาะทุกคนปลาเผา เอ้า เมื่อกี้นี่ว่าบ่
หึ
เต็มว่าซั่นให้จอดนอก หมอนี่ขี่เข้ามาเลย
เราบ่ถามเด้
บ่แม่นบ่ถาม
那我们先走了啊。
คนมากินหลายเด้บรรยากาศคักเด้ฝนตก เนาะ
อืม
เปียกบ่
น้อยหนึ่ง
เอ้า
ขนมน้อยน้อย
<laughs> ดีแล้วมีคันห่มนี่
แล้วคันบ่มีขนมเด้
ก็
แล่นเพิ่นสิพาเขาแล่นตากฝนมา
สิแก้เสื้อให้
ว้าว
สิแก้เสื้อหรือสิจับขึ้น
<laughs>
นั่งใส่เรา
หนังบ่อนที่มันว่าง
ฟังหน่อยฟังนี่ก็ได้นะ
อันนี้ก็ได้
ตัวนั้นบ่ไฟมันหุ่งดิ
บ่แม่นคือเจ้า
เอ้ยหรือว่ามีคน
มีคนเอาเลยติ
เบิ่งหาถามก่อนถือว่าโชคดีเนาะ มาแล้วมันเขาจะเอาถ่านเอาเตามาเลย
เขาเจ้าฮู้ว่าสิมา
<laughs> เออ เขาจะฮู้ว่าสิมา อ้ายฮ้อนเลยเด้นี่เฮานั่งบ่มีแสงเนาะ
มันเป็นแบบ
อันใด
โตโตเงียๆนะ
โจแซะ
เออ เอิ้นว่าจั่งใดมันอายคน
มันเป็นแบบแฉะๆเหนียวโต
เหนียว เออ มันเหนียวโต
บ่เห็นดนเนาะก็ลืมถามว่าสบายดีบ่
สบายดี เขางามขึ้นหลายบ่
งามขึ้นหลาย
หมดไปหลายบัดเว้าบ่งามเลยสิเหียนะ
โสดบ่ล่ะตอนนี้โสดบ่ล่ะ
เอ้า อุ๊ย งามปานนี้เนาะ
งามแบบนี้ก็ต้องมีแฟน
ขึ้นนำคนถาม
เอ้า
<laughs>
<laughs>
บ่บอก
บ่บอกก็บ่รู้เนาะบ่บอกเด้บ่บอกก็บ่ได้รู้
ให้เดา ให้เบิ่งเอา
เบิ่งเอาว่ามีแฟนหรือบ่ว่า <laughs>
หยัง
สั่งเลย
เอาหยังมาสู่ต้นเนาะบ่ตายอยู่ต้นของ
แม่นๆมันสิเหลือหลาย เขาบ่กินหลายเด้อ
เอาเสือร้องไห้ สามชั้น นมผง
แหมคอขนาดทุกคน
โดย
อาจจะรำคาญกบแน่เนาะว่าอยากสิมีเสียงแบบ
เอา
<coughs> ตลอด ลองสั่งก่อน อันนี้มันสุดพันนะทุกคน เพราะเพิ่นอยากกินพันเด้ เขาสั่งสี่อย่างว่ะ
ตั้งนี้นี่อือฮะ
ห้าวะ
ห้า
อ๋อโอเค
นี่
มีห้าอย่าง
น่าจะกินหมดบ่
เบิด
เขาว่าเบิด แต่ว่า แต่ว่าเขาขอไปอย่างหนึงได้บ่
ฮะ
เขาขอไปอย่างหนึงได้บ่
อันไหนปอกกุ้ง
แกะกุ้ง <laughs> ได้บ่
เออโอเค
เล็บเขามันสิเปื้อน
โดยเดี๋ยวสิแกะให้ดอก นี่ก็มีอันนี้เนาะทุกคนพันเนี่ย อันนี้มะเขือเฮ้ยบ่แม่นมะเขือมะเขือเอาบ่วะ
มะเขือทอด ทอดมะเขือ
อือหือ
เอาไว้ใส่น้ำ
จานนี่บ่ใส่เลยตอนนั้นไม่ใส่ถ้วยเลย ยังเจียวอันดาด อืมผักเขาสั่งสองชุดเนาะชุดพันกับชุดอัน
พออยู่บ่ผัก
เอาเอาลงหม้อดาดฮะ
ผักบ่พออีสุ
อืม
กิน
โอเคแล้วจึงสั่งมา โอ้ช่วงนี้เขาจะเปิดเพลงเนาะ ดีแต่ว่าเราตัดเสียงรบกวนเอา
ไม่ค่ะกล้องไม่
กล้องมา มันแจ้งขึ้นเลย
ตรงเก้ามันมี
กล้องกล้องเก่ามัน มันขูด
ในตุก
มันขูดแล้วมันมัวอะไรกัน ถ่ายตอนค่ำจังซี่บ่ได้เลยมันมืด อันนี้กล้องใหม่มันโอเคขึ้น
ไม่น่าสน
ใส่ฟิลเตอร์ให้
<laughs> มีจะบอก
มี อ้าวฟิลเตอร์ในการตัดต่อเด้ เขาก็ใส่คือกัน มันจึงหล่อ
ก็เดี๋ยวมันยังเท
เออใช่เท่เท่เท่ ลืมไปลืมไปเบิ่งสิแกะเลยนี่มะ
เอาฉันลวกก่อนจึงแกะ
บ่แกะเลยแล้วไปล้างมือกินบาดเดียว
แล้วลวกแล้วลวกตอนมันบ่มีเปลือกเลย ว่ามันบ่แสบที่บอก ว่า เออแล้วแต่แล้วแต่คนแกะเราเป็นคนกิน
อ่า เมื่อกี้นี่มันลงพื้นแล้วเด้ก็ต้องแกะเลย
เลย ชาชิดหนังไปกับ
แกะเลย เอ้า
เฮ็ดหยัง
จับให้
โอ้มีหลักฐาน
แกะให้เด้
โอ้โดยแกหมดจานเลยเด้อ
เด้
ว้าว
เบิ่งในหันมันดังโพ้น
เอาให้จังไหนจังสิอ๋อ
อือหือ
โอ้ยบ่ได้จับของดุนเนาะ
ครับ ก็ต้องมาถ่ายคลิปตลอด
มีขาโตบ่ล่ะ
เลี้ยงซินดานี่เด้ ใช่
รอบรอบละสินดาดหนึ่งรอบหนึ่งสินดาดหนึ่งเขาตุ้ยได้บ่
มาทุกคน อันนี้เจ้า ดาดเนาะ อันนี้เจ้าเฮ้ยเจ้าดาดเจ้าพัน ลงลง ต้องใส่มะเขือ หอมบัวเนาะ
ใส่เลย
ฮะ
กุ้งเต้นกัน
กุ้งใส่เลย กุ้งปอกเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน ที่เบิ่ง อืม แซ่บเลย อันนี้กุ้ง บ่ได้ปอกให้ผู้ใดเลยนี่ เอ้าอีหลี
เราบอก โอเค
ไปกินกับไม้ไม้ปอกให้อันเขาเด้
เขาเป็นคนเขาเป็นคนแรก
เพราะว่าเพราะ
โอเค
คนแรกของของเดือนนี้ ของปีนี้
ค่ะ
ของปีนี้ของปีนี้ของปี
แต่ย่ายังน้อยก็ยังเป็นคนแรกของอหย่างก็ยาก
โอ้ปอกกุ้งให้คนแรกก็สิปอกให้ผู้ใดว่าบ่จื้อแหละเนาะมันหลายปีมาแล้วตั้งแต่กินกุ้งครั้งแรกพู้นแหละ
ครั้งแรกตัว
แม่นบ่ล่ะ
ครั้งแรกตัวไหนก็บ่จื้อแล้ว
เดี๋ยวสิซีมพันเบิ่งเนาะทุกคนแต่ว่าขอซีมอันนี้ก่อน เอ๊ะ นี่ ครับ อร่อย เขาเจ้าจะมักคักนะทุกคน อันนี้แม่นหยังเหรอท่านี่หยังเหรอ
อีหยัง
ปลาเผาด้วย
ป้าค่ะ
ปลาเผากับมันตัวอยู่ห้องกายสินก็แซ่บคือกัน แต่เขามักตัว
ฟ้าใส
เขามักตัวนี้หลายกว่า
อะไร
ตัวนี้รู้สึกว่าเต็มสิบเลยเต็มสิบให้สิบ
เขาบ่มัก เขาบ่มักแจ่วโตฟ้าใส
เจ้าตัวนี้แซ่บและเอือบกะมันแซ่บคนละแบบนะทุกคนมันก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าสำหรับกบ โดยส่วนตัวตัวเองมักห้านี้นะทุกคน หรือว่ามักคนนี้
เขินเลยนี่
มาขอเวลากินก่อนนะทุกคน ลองกินมึงดูเจ้าเจ้าพันธุ์นี่แซ่บบ่
กินกุ้งกบปอกให้
กุ้งกบปอกให้
ไม่เจ็บ
กินกุ้งกบปอกให้
แน่นี่ว่ะ
เอาบ่พันเด้อวะ
บ่พันเธอกินกินสดๆก่อน
เอา ถ้าเบิ่งพันนี่นะ
<laughs> เอาแป๊บนึง
ถ้าเบิ่งอะหงพันนะทุกคน
อืม ผู้บ่าว มีเจ้าซีฟู้ดบ่ บอกก่อนเลยเด้อ บ่กล้าเฮ็ดคำใหญ่เว้ยไว้คำน้อยเด้อ
เป็นหยัง โอ้ยกินแบบ เออผู้หญิงเนาะเอ้า
มี
เด้ข้าวปุ้นอยู่นี่เอ้า
บาดนี้มะเขือปกติมันมีอั่น มักเผ็ดขอดกับเผ็ดขอดนำ
ว่า
แต่ว่า
หลายเพิ่นบ่นี่
เป็นหยังแต่ว่าบ่เห็นเขาเอามาให้
อ๋อ เออต้องใส่ผักนำ เอาอาหงสิลองกินเบิ่งเนาะเอาเพิ่นบ่มักผักอันนี้หวะใบนี่เอาแซ่บ
หิว
แซ่บใด
หิว
แซ่บ
เขาบ่มักเคยเลย
ว่ะผักอันนี้อยู่เวียดมักกิน มักใส่
เออคันคันเอาจุ่มนี่ได้อยู่สดบ่ได้
อืมมันมีกลิ่นนิดนึง
เด้อ
มีกลิ่นว่าซั่นมีกลิ่นแซ่บบ่เต็มสิบให้ ให้สิบอ่ะกบก็สิกินสิกินก่อนนะทุกคน ไว้ใส่เนาะแสงพัดมาฝั่งนี้
เพิ่นเอาอันนี้
แสง ฮะ
เพิ่นเอาอันนี้มันสิไหม้หมด
เอาไข่ว่ะ
มันมีไข่ก็เป็นหลอนเลยนะมันคือสิไหม้
กินเบียร์บ่
ลมได้เนาะหมู่
เอาถามเด้
อียังบอกว่าเขาสิเจ้ากินกัน
<laughs> ถามเด้เพราะว่าบางคนกินเด้เขาเจ้าก็ยังกิน
ตอนขับรถมาบอกว่าเขาสิเจ้ากินล่ะ
เขาเขาก็เซากินตอนขับรถก็ถามซื่อๆคันบ่กินก็บ่กินบ่ได้อยากจักหน่อยเนาะ <coughs> คอแห้งบ่ลืมคีบใส่เอ้ามากินก่อนเนาะทุกคน
เดี๋ยวบ่ทันเขาได้
แม่นยังบ่ทันอาหงนี่นี่นี่โอ้โหกบขอแจ่วตัวนี้ก่อนหาบ่เห็นหน้ากบก็ได้เนาะเห็นหน้าอาหงคนเดียวเด้อมื้อนี้เอ้านี
เขากลับมาทวงบัลลังก์
่ มาเบิ่งว่าคลิปนี้จะขึ้นฟีดบ่คันบ่ขึ้นอีกก็ยอมยอมอีหลีเด้อเพราะว่าคนเบิ่งนี่แรกๆเบิ่งมาจากอาหงเด้เขาเบิ่งญ้อนอาหงเนาะเฮ็ดมา
ถ้าคลิปนี้เขาแสนวิวอีกเด้อ
คลิปนี้ฮอดแสนวิวเดี๋ยวสิพาพาไปไสวะทุกคนคอมเมนต์มาเนาะ
คลิปนั้นบ่คิดว่ามันสิฮอดแสน
ใช่อะบ่คิดว่าคลิปนี้จะฮอดแสนคลิปไปส่งอาหงขึ้นรถไฟแล้วก็ให้เด้อแล้วก็ให้เด้อ
เขาจะเอามาเบิ่งเงินเขาให้สิบอก
บ่เขาเบิ่งญ้อนนั่นญ้อนเพิ่น
เขาขาว
แม่นเบิ่งญ้อนออก
บ่เพราะว่า
บ่อาหง
อันนั้นมันมันท้ายตอนกลางเว้นหั้นน่ะแล้วแสงเข้าแล้วมันเลยเห็น
อืม อ่า
อันนี้มัน อันนี้มันท้ายกลางคืนมันมันก็บ่เข้ามันมันท้ายตอนเว้นเด้
คนที่ว่าหาก็ติดตามกบอาจจะบ่รู้จักเนาะ แล้วคนที่ตามใหม่ๆตั้งแต่เฮ็ด YouTube ใหม่ๆจะรู้จักอาหงเบิดทุกคน เพราะว่าอาหงแบบโนหนึ่งนะ เข้าคลิปก็คือแบบวิวเป็นหมื่นนะ เป็นแสนพุ่นนะ ในซองแตกแสนย้อนอาหงเลย คือว่าเรื่องชื่อด่านเนาะ เราเลี้ยงชื่อด่านเนี่ย
ปีนึงจังมาเลี้ยงเนี่ย ดนโพ
อ้าว กับเพิ่นท่าพร้อมเด้ นี่ก็ท่าพร้อมเด้ อะ ทุกคนหิวข้าวกินเนาะ เมื่อกี้นี่กินงามๆอยู่เด้ วันนี้เฮาก็ถ่ายลักถ่ายเลยเด้ <laughs> เมื่อกี้นี่พอดีจังหวะจับกล้องขึ้นมาเด้พอดีบ่เป็นหยัง คนงามกินจังไดก็งามคือเก่า เชื่อเขา เบิดกันเนาะ อาหงว่าอุตส่าห์คำแรก คำแรกไม่เป็นไร คำต่อไป เป็นตัวของตัวเองเด้ เข้าใจบ่ คำน้อยมันก็บ่คักนะ มันต้องกินคำใหญ่ๆน่ะพัน บัดนี้มากินกับผู้บ่าวมันก็จะคำใหญ่บ่ได้บัดนี้ก็นานอิ่มบัดนี้ เฮ็ดจั่งใด
เย้ยมันแหละ
อ้าว <laughs>
เมื่อกี้มันเต็มปากมันเถียงบ่ได้ คิดว่าสิจับกองขึ้นมาปิด
ว่าตอนแรกที่ปิดแล้วพอดีเห็นช็อตเด็ดก็เลยถ่ายเนาะ เพื่อแสนวิวอีกเด้ คอมเมนต์มาแน่นอนทุกคน เดี๋ยวให้อาหง
ถ้ามันลืมมาหุงไปแล้ว
บ่ลืม เห็นรูปหน้าปกนี่คนเข้าเบิ่งหลายเลย เชื่อเขา เขาเจ้าถ่าอยู่ อาหง อาหง
ปีหนึ่ง เอ้าปีหนึ่งก็ยังมีคนท้าอยู่
อ่ะ กินก่อนนะ บัดนี้ปิดกล้องก่อน ให้อาหง
ปิดแฮแล้วติ
แม่น ให้อาหงกินคำใหญ่ๆก่อนบัดนี้ ปิดเลยได้พันแล้วไหม
คิดดู
เอ้า
ไปนอนป้าเป็นยังไง
นอนป่ากับม่วน คักนะ เบิ่งสิพันก่อน น้ำแบบฟัง เอาบ่ โอเค ลงลงกัน
เอากุ้งมาหากันดู มันเอากุ้งลงหม้อก็ได้
ปิ้งว่ะ
ปิ้งก็ได้ด้าก็ได้ ปิ้งก็ได้ด้าก็ได้มันเดียวกันจุ่มก็ได้
หัวมันเอาลงใส่เป็นต้มยำกุ้งเลยเด้อ
ต้องใส่ แซ่บหิวข้าว
อันนี้ไปสปีดแซ่บ
หิวหน่อย
อืม
ไม่ละนี่
นี่ทุกคน คนตอนนี้กินอิ่มแล้วเนาะทุกคนแซ่บหลายแซ่บบ่
แซ่บขอบใจเด้อขอบใจหลายๆอิ่ม
<laughs> บอกกันบอกกับท่านไหม
ว่า
ว่าห้ามสกิปโฆษณา
อ๋อ
เรื่องซินดาน่ะนะ
โดยห้ามสกิปโฆษณาเด้ออาหงกลับมาถ่ายคลิปนำกบละไปกินซินด้าแซบกบแกะกุ้งให้กินพร้อม
อืม
ขอบใจหลาย
ทุกคนผู้ใดอยากเลี้ยงอาหงก็ซูเปอร์แต้งเข้ามาได้นะทุกคนซูเปอร์แต้งแบบส่งไปแล้วมันกับคล้ายๆว่าส่งเงินให้นะ
อ๋อโอเคเด้อเด้อส่งมาให้แด้หวังว่าคือสิบ่ลืมกันเนาะหรือว่าอาจจะลืมกันแล้วบ่จักปีหนึ่ง
แบบ บ่ลืม
<laughs> ปีปลายได้กลับมาได้กลับมาเจอกันอีกเทื่อหนึ่ง
บ่ลืม คันคลิปนี้แสนแสนวิวสิเฮ็ดจั่งใด
ฉลอง <laughs> ฉลองแสนวิวอีกรอบหนึ่ง
สิไอเนาะทุกคนสิลมหยังกะ <laughs> กะยากอืมถือว่าแซ่บเด้อร้านนี้
แซ่บหิวข้าวได้ติบ่ฝนก็ตกบรรยากาศก็เหมาะแก่การกินซี้นดาด
นี่แหละฝนตกนี่แหละแบบ มันต้องกินซี้นดาดนะทุกคนแซ่บแฮงแซ่บนำกินนำข้าวซื่อๆเอ้า
หึ เออเออเออแมนแมนแมน <laughs> แซ่บนำมีคนเลี้ยงแซ่บนำได้กินฟรี <laughs> แม่นแล้ว
ค่าค่าเสียหายหมดไปละเท่าใดรู้บ่โอ๊ย
ประมาณ
ไห้แท้วะ
ห้าหกแสนบ่ฮอดบ่เอาหยัง
เมื่อกี้นี่
น้ำบ่ น้ำอยู่นี่
เบิ่ง เบิ่งเขาเจ้าไล่เป็นดอลลาร์ให้เนาะเบิดไปสามสิบสามดอลที่ว่าเขาเจ้าไล่เป็นเรตให้เลยนะ
อืมอืม
คันบาทแม่นพันกับสามสิบปลายบาท
อื
แต่ว่าเมิดไปเจ็ดแสนกับสามพันกีบแล้ว
โอ้ ว้ายขอบใจเด้อ <laughs> ขอบใจเด้อ
เฮ็ดได้คลิปนี้ที่ฮอดสามสิบสามดอลเนาะ <laughs> มันต้องแม่นมันต้องแม่นเป็นหลักแสนวิวเด้
อือหือ ออกว่าคือสิบ่ลืมกันเนาะกลับมาละเด้บ่เห็นดนก็สิบ่ลืมติบ่เนาะ
อันนี้ถือว่าเป็นการเลี้ยง
ตอนฮับ
คัมแบ็ก
อ๋อหรือว่าเลี้ยงขอบใจคลิปก้อนแสนวิวเพิ่นยังบ่ได้ขอบใจเขาซ้ำ
แม่แม่ แสนวิวมันไม่ได้ซ้ำนี่นี่แหละ ประมาณนี้แหละสามสิบสามสิบปลายจังซี่แหละ
อ๋อ โอเคคันแสดงว่าคลิปนี้หาเงินไม่เอาอีก <laughs> โอเค
แม่น ถือว่าคลิปนั้นเอาเงินมากินซินดาคลิปนี้
อือฮึ
และ และคลิปนี้ ก็หาเงินเพื่อไปกินอันอื่นต่อ
คลิปหน้า
อืม
คันให้คลิปนี้ยอดวิวบ่ขึ้นบ่ได้กินหยัง
เพิ่นก็มาเลี้ยงเขาคืน
<laughs> บ่
เอ้า
บ่เลี้ยง เขาสิให้ไปเลี้ยงเขา
ไปเลี้ยงข้าวเปียกเอาก็ได้ แต่ว่าเขากินหลายเด้อเขากินหลายอีหลี
เห็นหยังก็อยากได้หิวข้าว
อย่างหนึ่งมันก็ ประมาณแสนปลายเด้อ พวกดาดน่ะนะ
อืม
จานน่ะนะต่อจาน
แล้วสั่งมาห้าอย่างดิ
อืมเราสั่งหลาย
สองคนเนี่ยฮะ
แต่ก็ถือว่าถูกเด้อคันไล่เป็นบาท
อืม พันไป
อืมก็พันนิดๆคันหารกันก็คนละห้า คนห้าร้อยบาทสินะคันฟังเป็นบาทเนี่ยไข่เลยเนาะ คันฟังเป็นกีบล่ะโอ้
อืม มันหลายก็ยังว่าคันจ่ายเงินบาทเงินดอลลาร์แล้วบ่ต้องมาหารเงินกีบมันรู้สึกสบายใจ
เบิ่งคือ อืมแม่น คันฟังเป็นเงินกีบเลยโอ้มันคือว่าสูงแต่ว่า
อืมคันฮอดหลักล้านทีเนี่ยฮึ คือหลาย
เพราะเราจะคิดเราจะคิดหาในเรตเก่าหั่นเด้ล้านหนึ่งแต่สมัยก่อนประมาณสี่พันบาทเด้
อืม
แล้วบัดนี้เราเรามาเจอล้านหนึ่งในตอนนี้นี่มันแค่แบบ
พันปลาย
พันปลายบ่ฮอดสองพันบาท มันก็เลย ความรู้สึกซื่อๆหั้นนะแต่คันเราไล่เป็นบาทปึ๊บมันก็
อืม โอ้ย
โอเคโอ้ยหลงหลง เอ้าทุกคนเจอกันคลิปหน้านะทุกคน เว้าแล้วก็ไอเนาะทุกคนก็น่าจะรำคาญก็อดไปก่อนเนาะช่วงนี้จะมีเสียงแบบ
อืม
<coughs> หลาย
เก๊กล้อติบ่นะ
บ่ มันสิไอเด้
อืม
ก็เลยต้องเว้าถ้าว่ากินน้ำใส่มันก็ไข้ บ๊ายบายนะทุกคน
โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า บ่ฮู้ว่าสิมาอีกมื้อใดแต่ว่าเจอกันคลิปหน้า
สิมาบ่แหละ
เออมา
แหม บ่รับปากได้นี่
เอากะเออมาให้เว้าจังไดโดยมา โดย ว่า ให้เว้าจังได <laughs> โดย โอเคโดย
เอ้าบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
ห้าม skip โฆษณานะทุกคน
ห้าม skip โฆษณาเด้อ
ผู้ใดใจดีก็
ไปก่อน
ส่ง Super Thanks มาให้ก็ได้
เด้อ
<laughs> จะคนละสิบดอลก็ได้
เนาะ
สามคนก็ได้เลยเด้ค่าซินดาดเด้
คาซินดัตมื้อนี้
สามสามสิบสามดอล
สามดอนเพิ่นออกเอง
อ่าโอเค อ่ะขอในอยดูเพื่อเพื่อมีคนใจดี ส่ง Super Thanks มานะ
อันเฮาเฮาอยากกินสินดาดอีกหั้นนะ ส่ง Super Thanks มาให้เฮาได้เด้อ เนาะ
เอาเอามันสีเหลืองมันจะเป็นสิบดอลเด้
อ่าฮะ
สีอันส้มมันจะเป็นยี่สิบดอล
อืม
ถ้าว่าห้าสิบดอลมันจะเป็นสีบัว
โอ้
ขอสีบัวขอสีบัว
เขามักสีบัวเขามักสีบัว ขอได้เด้อเอาสีบัว
อ่า
ส่งมาหลายๆเด้อ
ผู้ใดที่ใจดีเนาะ
มันต้องมีแหละวะ
มันบ่มีเลย
เออมันต้องมันต้องมีมาให้เขาจักคนเลยวะ
บ่แต่ อืมก็ว่าบ่ได้
ว่า สิมีเนาะ
คันคันอาหงนี่เสื้ออยู่
โอ้ยเด้อไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้านะทุกคน <laughs> เว้าแล้วก็สิไอบาย ฮับจูบลาได้ไหม <laughs>